แต่ว่าผบ.ทบ.ก็ลงมาดูปัญหา มารับฟังบรรยายสรุป จากทีมหมอนะครับ แล้วก็สอบถามในส่วนของ ทาง ฝ่ายกองทัพภาคที่สี่เนี่ยครับ ว่ามีปัญหาอะไรไหมปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นยังไงอะไรเนี่ยครับ แล้วก็หลังจากที่มาช่วงเช้าเสร็จช่วงบ่ายนี่ ทางผู้บัญชาการฐานบกเนี่ย ท่านก็ไปเยี่ยม คนป่วยนะครับ ที่โรงพยาบาลสนามของค่ายลพบุรีราเมศ ที่อำเภอเทพาเนี่ยครับ เป็นโรงพยาบาลสนามหนึ่งในห้าที่ทางกองทัพนี่ก็จัด จัดเพิ่มเพื่อสนับสนุนการทำงานของทาง สาธารณสุขนะครับ แล้วก็ทางผู้บัญชาการฐานบกเนี่ย ก็สั่งการเลยครับว่ารับทราบรู้ว่าการฉีดวัคซีนเนี่ย มันยังไม่ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในหลายพื้นที่นะครับประมาณสิบอำเภอเนี่ยครับ ยังต่ำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยบอกว่าเนี่ยจะต้องประสานกับผู้นำศาสนาในพื้นที่นะครับ แล้วก็สั่งแม่ทัพภาคสี่เนี่ยให้ระดมสรรพกำลังเนี่ยครับ ทั้งหมดเนี่ยครับ พุ่งเน้นไปที่การระดมฉีดวัคซีนเพื่อที่จะให้ครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ที่คาดไว้ภายใน ภายในเดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ดูแล้วอาจจะยัง
อืม
ไม่ง่ายครับแต่ว่าเดี๋ยวไปฟังเสียงนะครับก็จะมีเสียงของพลตรี ปราโมทย์พรหมมินทร์นะครับโฆษกกองทัพภาคที่สี่เนี่ย
โฆษก
ก็เล่าให้ฟังถึงว่าเนี่ยผบ.ทบ.นี่ท่านลงมาภารกิจอะไรยังไงแล้วก็ไปฟังเสียงผบ.ทบ.นะครับตอนไปเยี่ยมคนป่วยที่ค่ายลพบุรีราเมศครับ ยาวๆเลยครับอันนี้คัดเสียงมาให้ฟังยาวๆครับเชิญครับ
จะเดินทางลงมาเพื่อ รับฟังสถานการณ์ของโควิด แล้วก็ในเรื่องของปัญหาข้อขัดข้องต่างๆรวมทั้งในเรื่องของแผนการสนับสนุนของกองทัพ ในลำดับแรกก็คือในส่วนของการระดมศักยภาพของกองทัพภาคที่สี่ที่มีทั้งหมด ทั้งในเรื่องของกำลังพลเรื่องยุทโธปกรณ์เรื่องยานพาหนะ เรื่องสถานรักษาพยาบาลแล้วก็ในเรื่องของหน่วยแพทย์ที่เป็นหน่วยแพทย์แถวสองแถวสามเนี่ยที่จะไปเติมเต็มให้กับหน่วยแพทย์ของสาธารณสุขอันนี้คือท่านบอกว่าขอให้กองทัพภาคสี่ ให้การสนับสนุนอย่างเต็มขีดความสามารถ หากเกินขีดความสามารถของกองทัพก็สามารถที่จะร้องขอ จากกองทัพบกได้อีกนะครับ ท่านได้มีการเสนอโมเดลในการ ในการแก้ปัญหาโควิดที่กรุงเทพในเรื่องของการตรวจเชิงรุก แล้วก็ฉีดวัคซีน พบแพทย์และรับยาเลยอันนี้ถือว่าเป็นวิธีเป็นวิธีการที่สามารถทำได้เร็ว ซึ่งขณะและอีกประการหนึ่งที่ท่านมีความเป็นกังวลก็คือในเรื่องของ ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่นะครับ ทั้งในแง่ของความเชื่อของพี่น้องประชาชนที่ไม่ยอมไปเข้ารับการฉีดวัคซีน ในจุดนี้ท่านได้สั่งการให้ใช้ มิติของของศาสนาไม่ว่าจะเป็น ทีมแพทย์ทีมพยาบาลที่เป็นผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามหรือแม้กระทั่งบทบาทของผู้นำศาสนาที่มาช่วยในการสร้างความเข้าใจ ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับ ในเรื่องของ ทีมที่จะเป็นทีมปฏิบัติการเช่นทีม ไปทำการตรวจเชิงรุกหรือว่าไป ฉีดเชิงรุกหรือ ซี ซี อาร์ ที เนี่ยหาก หน่วยงานในพื้นที่มีไม่เพียงพอ ก็ให้กองทัพเข้าไปสนับสนุนซึ่งขณะนี้นะครับทางศูนย์ประสานการแพทย์ จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นหน่วยแพทย์ของกองทัพเนี่ยเราก็ได้มีการทำงานนี้ คู่กับทางหน่วยงานสาธารณสุขมาโดยตลอดอยู่แล้ว ทั้งในเรื่องของการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉิน ด้วยระบบ การกู้ชีพฉุกเฉินแห่งชาติ ซึ่งเราสามารถที่จะช่วยแบ่งเบาภาระของหน่วยแพทย์สาธารณสุขไปได้กว่า ห้าพัน คนในช่วงที่ผ่านมานะครับ ในเรื่องของการช่วยฉีดเชิงรุกด้วยชุดตรวจเร็วด้วย เอ ที เค ก็ได้เป็นหมื่นคนนะครับที่สำคัญก็คือในเรื่องของ การจัดชุดเขาเรียกชุดฉีดวัคซีนเชิงรุกหรือ ซี ซี อาร์ ที อันนี้คือเราเข้าไปร่วมกับทางสาธารณสุขแต่ว่าจะมุ่งเน้นในพื้นที่ห่างไกลก็ได้ไปหมื่นกว่าคนนะครับในเรื่องของการจัดตั้งโรงโรงพยาบาลสนามทบ และโรงพยาบาลสนามศูนย์คัดกรองซึ่งของเดิมที่เรามีอยู่แล้วที่เป็นโรงพยาบาลสนามนะครับที่เราส่งมอบให้กับสาธารณสุขมีอยู่ห้าแห่งด้วยกันตอนนี้ได้มีการจัดตั้งเพิ่มเติม อีกสามจุดด้วยกันสามารถรองรับผู้ป่วยได้ประมาณพันคน โดยเฉพาะที่บริเวณค่าย รอหนึ่งห้าสามนะครับที่บ้านน้ำดำเนี่ยตรงนี้สามารถรองรับได้ประมาณ แปดร้อยคนเมื่อวานนี้เริ่มมีผู้ป่วยชุดแรกเข้ามาแล้วประมาณสามสิบกว่าคนอันนี้เรามอบให้กับทาง สาธารณสุขจังหวัดปัตตานีร่วมกับทางโรงพยาบาลค่ายอิงที่ทบริหารที่จะมา ทำการรักษาผู้ป่วย
ตอนนี้เนี่ย ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยโดยเฉพาะสี่จังหวัดเนี่ย ถ้าพูดถึงเมื่อเปรียบเทียบกับพื้นที่อื่นในกรุงเทพหรือในประเทศไทยเนี่ย ตอนนี้ ถือว่า น่าเป็นห่วงมากกว่านะ น่าเป็นห่วงมากกว่า เพราะนั้นสิ่งวันนี้ที่มาดูก็คือเพื่อมาให้กำลังใจเจ้าที่นะ ทุกฝ่ายตอนนี้พยายามช่วยกันดูแลพ่อแม่พี่น้องนะ อย่างเต็มที่ แต่ปัญหามันเป็นอยู่ที่ว่า มาดูว่าปัญหามันเกิดขึ้นจากอะไรความ ความที่จะให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหมดเนี่ย นะทั้งคนที่ติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อเนี่ยสามารถอยู่รอดกับ วิกฤตหรือโรคนี้ได้เนี่ยนะก็ต้องช่วยกันนะก็เลยมา มาพูดคุยมาถาม ว่าทางนี้ยังขาดแคลนอะไรที่ทางส่วนกลางเนี่ย นะในกรุงเทพจะช่วยได้เราก็จะมาช่วยไม่ว่าเจ้าที่คน หรือสิ่งต่างๆนะที่เราจะมาดูแลทางนี้ได้เพราะว่าตอนเนี้ย ทุกคนที่กรุงเทพส่วนกลางเนี่ยก็ห่วงพื้นที่นี้หมดนะเพราะเราคือพี่น้องคนไทยด้วยกันนะทางนี้ถือว่าเป็นศึกที่หนักที่สุดตอนนี้ในเรื่องของโรคโควิด เราก็จะทุ่มทรัพยากรทางนี้ให้มากสุดนะแล้วก็มาให้กำลังใจเจ้าที่นะมาให้กำลังใจ พ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับในเรื่องการที่ว่าขอให้อดทนนะแล้วก็เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันแน่นอนนะ
อืมนะคะก็
ครับอันนี้ก็เป็น
ในส่วนของ บิ๊กบี้ นะคะก็พูดถึงการทำงานของส่วนกลางที่ลงพื้นที่มาก็สอบถามขาดเหลืออะไรก็มาเติมเต็มให้นะคะก็ทำงานกันเข้มข้นค่ะมีการประสานแล้วก็กำชับทางแม่ทัพภาคที่สี่ด้วยนะคะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่ามาดูเนี่ยอันนี้ก็ เป็นบรรยากาศครับอันนี้ในนี้เป็นเป็นโรงพยาบาลสนามมีสักประมาณเกือบเกือบพันเตียงนะครับ ก็มาให้กำลังใจกันทีนี้ ช่วงที่ผมอยู่ สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผมก็ติดตามสถานการณ์ในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับที่ว่ามันจะต้องฉีดครบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งเป้าไว้ปลายตุลาเนี่ยจนวันนี้เนี่ยครับ หลายอำเภอเนี่ย ยังไม่ถึงสี่สิบ แล้วก็เป็นเรื่องที่ทางผู้บัญชาการทหารบกเนี่ย ท่านก็กำชับในเรื่องนี้นะครับแล้วผมก็ได้ สอบถามเรื่องนี้กับ ทางพลตรีปราโมทพรหมินทร์นะครับ ว่าเรื่องวัคซีนเนี่ย จะยังไงมันมีปัญหาอุปสรรคอะไรยังไงนะครับที่จะต้องรีบเร่งดำเนินการเดี๋ยวไปฟังความเห็นของพลตรีปราโมทเพิ่มเติมนะครับในส่วนนี้ครับ
ศบคส่วนหน้ามีอยู่ห้ามาตรการใหญ่ๆหนึ่งมาตรการป้องกันอันที่สองก็คือมาตรการควบคุมการแพร่เชื้อมาตรการการเยียวยามาตรการการฉีด รักษาแล้วก็มาตรการรองรับ ก่อนที่จะมีการผ่อนคลายที่ผ่านมาเราก็มีการถกกัน ในเรื่องเครื่องมือที่มีที่มีอยู่ณขณะนี้นะครับทุกจังหวัดทั้งสี่จังหวัดเนี่ย ชุดฉีดเชิงรุก ทีมแพทย์มีความพร้อม วัคซีนไฟเซอร์ที่ทางรัฐบาลได้ส่งมาในพื้นที่หนึ่งล้านโดสมีความพร้อม แต่ที่มีปัญหาในขณะนี้ก็คือในเรื่องของกลุ่มเป้าหมายที่จะมาทำการฉีด เราให้ความเร่งด่วนกับกลุ่มหกศูนย์แปดเป็นกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็มีอาการป่วย กลุ่มนักเรียน นะครับและที่เหลือก็เป็นกลุ่มทั่วไป ตอนนี้ทางศบคก็ได้มีการประสานให้ทุกส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับได้ใช้ศักยภาพ ในการใช้เครือข่ายของตัวเองที่มีอยู่ในการ เดินเข้าหาพี่น้องประชาชนเพื่อ เชิญชวนรณรงค์ให้ออกมาฉีดวัคซีนให้มากที่สุด ในส่วนของกองทัพในบทบาทของกองทัพสี่ส่วนหน้าณขณะนี้ ซึ่งในวันพรุ่งนี้ผมจะประชุมร่วมกับทางชกจังหวัดแล้วก็ นายแพทย์สาธารณสุขนะครับเพื่อกำหนดแนวทางในการเข้าไปช่วยเติมเต็มในพื้นที่อำเภอที่มีผลการฉีดที่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากการสำรวจเมื่อวานนี้พบว่ามีอยู่ประมาณสิบอำเภอ โดยเราจะใช้ใช้วิธีการ ก็คือใช้การเปิดเวทีสภาสันติสุขขึ้นมาเพื่อนำปัญหาดังกล่าวเข้าสู่เวทีสภา ให้เขาตกแถลงกันเองว่าเราจะกำหนดวิธีการในการดูแล ในการเชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมาฉีดวัคซีนได้อย่างไร นะครับจากนั้นก็จะใช้เครื่องมือที่มีอยู่นะครับโดยไฮไลท์เลยก็คือจะใช้ผู้นำศาสนาเป็นธงนำ แล้วก็ใช้ หน่วยของเราที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับที่ทำงานร่วมกับชาวบ้านอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นชบกล ซึ่งเรามีอยู่ทั้งหมดสองร้อยยี่สิบสี่ชุดปฏิบัติการกระจายอยู่ทั้งสามจังหวัด ไม่ว่าจะเป็น เครือข่ายมวลชนทั้งหลายเครือข่ายทำดีมีอาชีพเครือข่าย พยาบาลรักบ้านเกิดกลุ่มเสื้อเขียวแล้วก็เครือข่ายยาดันนันบารู ก็จะเข้าไปประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้ามาเคาะ และสุดท้ายก็คือในเรื่องของการใช้เครื่องมือ เราก็จะใช้ ศูนย์ประสานการแพทย์จังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นหน่วยแพทย์ทหาร เข้าไปคู่ขนานกัน ไปทำการตรวจเชิงรุก ถึงหมู่บ้าน แล้วก็ถ้าพบว่า มีผลเป็นบวกก็จะทำการรักษาทันที นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นแนวทางที่จะ เข้าไปดำเนินการเพื่อเติมเต็มมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขและก็ศบคส่วนหน้าครับ
อันนี้ก็เป็นต้องบอกว่าสถานการณ์โควิด ในจังหวัดชายแดนภาคใต้สี่จังหวัดเนี่ยครับอย่างที่บิ๊กบี้พูดนะครับว่า เป็นศึกที่หนักที่สุดนุ่น
ใช่
แล้วก็ยังบอกว่าเนี่ยก็ต้อง สู้ด้วยกันชนะไปด้วยกันนะครับมาให้กำลังใจ คนทำงานในพื้นที่แล้วก็สั่งการเลยว่าต้องหนุนเสริม การทำงานของสาธารณสุขนะครับแล้วก็ศบคส่วนหน้าเนี่ยครับ
อืม
ผมได้สัมภาษณ์ทาง รองสสจ ปัตตานีนะครับ คุณหมออุดมเกียรติภูลสวัสดิ์เนี่ย ท่านก็เป็นผอ.โรงพยาบาลโคกโพนะครับ แล้วก็ถามถึงเรื่องของวัคซีนในพื้นที่ซึ่งคุณหมออุดมเกียรตินี่ก็ยอมรับเลยครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย คนไม่มาฉีดจำนวนหนึ่งซึ่งก็ไม่น้อยนะครับเหตุผลก็เพราะว่ามันมีการเคลื่อนไหวหรือว่ามีการคัดค้านมีการต่อต้านอะไรนี่ครับรวมถึงปล่อยข่าวสารพัด ก็เลยทำให้เป็นปัญหาสำหรับเจ้าหน้าที่ ในการที่จะต้อง ทำตัวเลขที่จะต้องฉีดให้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับของจังหวัดนะครับ
อืม
ไปฟังเสียงหมออุดมเกียรติครับ
เป็นเป็น policy ของของทางกระทรวงนะครับที่ท่านปลัดกระทรวง ท่าน เรียนกับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้ผมได้ข้อมูลมาว่าท่านอยากจะได้มีศบคส่วนหน้าที่ว่าเพื่อที่จะมี ทีมที่เป็นสร้างให้เกิดความเอกภาพในในพื้นที่สามจังหวัดนะเพราะว่าความหลากหลายทางวัฒนธรรมหรือว่าหลายๆองค์กร หน่วยงานภาครัฐเนี่ยมีหลายๆองค์กรเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็นทีมที่จะช่วยบูรณาการประสานงานทั้งในพื้นที่หรือว่าทั้งกระทรวง ที่อยู่ส่วนบนนะครับเช่นถ้ากระทรวงศึกษาธิการท่านก็รับเรื่องในเรื่องของการประสานกระทรวงแรงงานกระทรวงจัดหางาน นะครับเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นความโชคดีนะ ที่ว่าเรามี เหมือนกับโค้ชอ่ะ ที่ช่วยช่วยกำกับแล้วก็ช่วยประสาน เพราะนั้นเนี่ยแนวโน้มถึงแม้ว่าจะไม่บรรลุเป้าหมายได้อย่างชัดเจนแต่ว่ามีความก้าวหน้าที่ดีขึ้นอันนี้ถือถือว่าเป็นความโชคดี
ดำเนินการอยู่ตอนนี้ของศบคส่วนหน้าเน้นในเรื่องอะไรครับ
ศบคส่วนหน้าก็เน้นในเรื่องติดตามสถานการณ์ที่ อยากที่จะให้ มีแนวโน้มลดลงนะซึ่งมันก็คงไม่ลดลงแบบทันทีทันใดนะครับวันสองวันเนี่ยอาจจะใช้เวลาสักเดือนสองเดือนท่านก็จะมามอนิเตอร์ว่าที่ไหนขึ้นที่ไหนลงนะครับแล้วก็รายอำเภอเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่มอนิเตอร์คือตัววัคซีน ซึ่งก็มันยากก็ยากนะครับที่บอกคุยคุณเป๊ปซี่ว่า ความเชื่อ ความรู้ความเชื่อทัศนคติเนี่ยมันเป็น ที่มันฝังหัวเข้าไปแล้วเนี่ย ตั้งแต่ กลุ่มเด็กแล้วเนี่ยเขายังมองว่าวัคซีนเช่นเขาเชื่อว่าบางบางครั้งนะเราฟังแล้วเราก็แปลกใจว่า วัคซีนได้รับไปมันเหมือนเชื้อโรคที่ที่เป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้าไป เป็นข้อห้ามทางศาสนาซึ่งซึ่งจริงๆแล้วก็เข้าใจผิดนะครับเพราะว่าวัคซีนเป็นการสร้างภูมิต้านทานหรือว่าฉีดวัคซีนแล้วสองปีสามปีตายอันนี้ก็เป็นการปล่อย fake news นะครับ หรือว่ายิวผลิตวัคซีนขึ้นมาเพื่อ เพื่อทำลายล้างพี่น้องมุสลิม อันนี้พอเขารับไปเขาขาด วิจารณญาณคือคนบ้านเราก็ต้องเข้าใจว่าการเชื่อได้เชื่อง่ายแล้วก็ขาดการไตร่ตรองเนี่ย เป็นเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องไปไปสร้างในคนรุ่นรุ่นรุ่นใหม่นิดหนึ่งนะครับ หรือว่าไม่ฉีดเหม็นเป็นไรนะครับสมัยรุ่นปู่ย่าตายายไม่ฉีดเหม็นเป็นไรฉันอยู่บ้านฉันฉันอยู่ไม่ได้ ไปไหนนะครับก็จะมีเรื่องของความเชื่อส่วนตัวทัศนคติเพราะนั้นเนี่ยการที่สร้างความรับรู้ก็ก็เป็นเรื่องของสำคัญที่จะต้องทุกภาคส่วนเนี่ยต้องช่วยกันนะครับ
และแนวโน้มสถานการณ์การฉีดวัคซีนที่ตั้งเป้าไว้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับคุณหมอมองว่า มันจะ ได้ประมาณช่วงไหน
คือตอนนี้เราได้ประมาณสักสี่สิบเจ็ดวิ่งเข้าห้าสิบนะก็ยังขาดประมาณสักยี่สิบกว่าๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราขยับขยับวันละประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ายี่สิบกว่าๆเนี่ยก็บวกลบประมาณสักห้าสิบวัน ห้าสิบวันตีเผื่อไปประมาณสักสองเดือนเพราะนั้นเนี่ยมันก็ไปจบประมาณสัก ปลายธันวานะครับถ้าจบก่อน ก่อนปลายธันวาเนี่ยแล้วก็การจัดการในเรื่องของการแยกผู้ป่วยนะครับที่เราแยกเปล่าจากน้ำเร่งคัดกรองกลุ่ม เอ ที เค เนี่ยแล้วก็ให้พี่น้องเข้าใจในเรื่องของมาตรการป้องกันตัวเองเนี่ย สามสี่มาตรการเนี่ยหรือล็อกดาวน์พื้นที่นะครับ ใช้ทีมไปเชิงรุกนะครับแยกผู้ป่วยออกมาเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วก็สร้างมาตรการการรับรู้ในเรื่องของการป้องกันตัวเองเนี่ยยกการให้สูงเนี่ย เราคิดว่าเราจะเหมือนกรุงเทพก็คือน่าจะมีแนวโน้มลดลงแล้วก็ผู้ป่วยอาจจะลงเหลือวันละ ไม่ถึงร้อยหรือว่าวันละเป็นหลักสิบเนี่ยแล้วก็เป็นความฝันของเราแต่ว่าตัวเลขศูนย์เนี่ยคงยากนะครับที่จะที่จะจัดการก็คงเป็นเหมือนกันเหมือนกัน ของทุกๆจังหวัดนะครับ
ตอนนี้ก็รายวันนี่ติดอยู่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย นะครับของปัตตานีนะครับ
ใช่
แล้วก็สิ่งที่คุณหมอพูดเนี่ยที่น่าสนใจก็คือ
ค่ะ
ตอนตั้งศบคส่วนหน้าเนี่ย พอตั้งแล้วเนี่ยคุณหมออุดมเกียรติเอ้ยโทษครับคุณหมออุดมเกียรติเนี่ยท่านก็มองว่าศบคส่วนหน้าเนี่ยเหมือนกับเป็นโค้ช ไม่ได้มาแทรกแซงนะครับก็คือเป็นโค้ชเนี่ยเพื่อที่จะมาบูรณาการแล้วดูว่าปัญหามันอยู่ในพื้นที่ไหนจะระดมสรรพกำลังเข้าไปยังไงซึ่งไอ้ความภารกิจห้ามาตราห้ามาตรการของศบคเนี่ยส่วนหน้าก็จะมีป้องกันควบคุมเยียวยาฉีดวัคซีนนะครับแล้วก็การปรับ
อืม
ตัดเตรียมพื้นที่หลังจากที่สถานการณ์มันคลี่คลายนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนุ่นที่คุณหมอพูดเนี่ยฟังแล้วเนี่ยบางทีก็ไม่อยากเชื่อนะครับแต่ว่าอันนั้นคือสิ่งที่มันมีการปล่อยข่าวในพื้นที่ทำให้คนเนี่ยไม่กล้าฉีดวัคซีนเช่นบอกว่ามันเป็นอะไรที่มันแปลกปลอมเข้าไปในร่างกายไม่ฮาลาลมีน้ำมันหมู
กลัว อืม
และที่สำคัญที่คุณหมอบอกว่า
หรือผ่านไปสองสาม ปีค่อยออกอาการ เออค่อยมาทำร้าย
คุณหมอบอกอะไรนะยิว ยิวสร้างวัคซีนเนี่ยขึ้นมาเพื่อมา ฆ่ามุสลิมโอ้
อามุสลิม
ฟังแล้วอันนี้ก็คือข่าวลือนะครับ ที่มันสะพัดในพื้นที่แล้วตอนนี้หลังจากที่ผบ.ทบ.มานะครับวันนี้ทางกองทัพภาคสี่เขามีเรียกประชุม แล้วก็สั่งการในเรื่องให้ใช้สภาสันติสุขตำบลซึ่งก็คือผู้นำในระดับตำบลที่เล็กที่สุดนะครับ
อ่าเป็นเวที ใช่ค่ะ
ใช่ครับเป็นเวทีหารือกันแล้วก็คุยกันว่าเอ๊ะ
ที่จะถกปัญหากัน หาทางแก้ไข
จะเอายังไง จะเดินหน้ากันยังไงจะไปยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันต่อนะครับทุกสัปดาห์เนี่ยครับก็จะมาอัปเดตกันสถานการณ์มันดีขึ้นหรือไม่เพราะว่า
อืม
พื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้สี่จังหวัดตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่หนักที่สุดครับรองจาก
อืม
กทมไปนะครับ